หลายวันผ่านไปป้าพิมพ์รู้สึกเหงาเลยตัดสินใจซื้อสุนัขพันธุ์ไทยมาตัวหนึ่งตั้งชื่อว่าเจ้าจิ๋วซึ่งเจ้าจิ๋วนี้ขี้อ้อนน่ารักแต่มีนิสัยชอบเห่าบ่อยๆทุกๆสองชั่วโมงไม่เว้นแม้ตอนกลางคืนทุกเช้าป้าตุ้ยจะได้ยินเสียงเห่าของเจ้าจิ๋วตั้งแต่เช้าเมื่อจนทำให้ป้าตุ้ยที่อยู่บ้านข้างๆสะดุ้งตื่นเป็นประจำจนเริ่มทนไม่ไหว เช้าวันหนึ่งป้าตุ้ยตัดสินใจเดินไปเคาะประตูบ้านป้าพิมพ์ด้วยสีหน้าเอือมระอาป้าพิมพ์ตื่นอยู่หรือเปล่าพอจะรู้ไหมว่าเจ้าจิ๋วที่ป้าเลี้ยงไว้มันเห่าทั้งคืนทุกๆสองชั่วโมงนะ ป้าพิมพ์เปิดประตูออกมาด้วยสีหน้าขอโทษขอโพยอุ๊ยขอโทษจริงๆนะเธอพอดีเจ้าจิ๋วมันยังไม่ชินกับบ้านใหม่คงรู้สึกตื่นเต้นไปหน่อย ป้าตุ้ยถอนหายใจแต่ฉันหลับไม่ลงแล้วนะ ทั้งคืนเจ้าจิ๋วมันเห่ารัวราวกับว่ามีขโมยทั้งวันทั้งคืนนี่มันยังไม่รวมตอนกลางวันที่เสียงดังเป็นพิเศษด้วยนะ ป้าพิมพ์ยิ้มแห้งๆจริงๆฉันก็พยายามให้มันเงียบแล้วนะแต่คงต้องให้เวลาหน่อยคงสักพักเจ้าจิ๋วจะชินไปเอง ป้าตุ้ยพยายามทำใจงั้นก็ช่วยดูมันหน่อยนะเธอฉันอยากนอนหลับสนิทบ้างไม่อยากต้องสะดุ้งตื่นตอนดึกๆอีกแล้ว คืนหนึ่งป้าตุ้ยกำลังนอนหลับสนิทกำลังฝันดีจนเกือบจะเห็นเลขหวยชัดๆอยู่แล้วแต่จู่ๆก็ต้องสะดุ้งตื่นกลางดึกเพราะเสียงเห่าของเจ้าจิ๋วสุนัขตัวแสบจากบ้านป้าพิมพ์ดังสนั่นลั่นไปถึงบ้านเธอ ป้าตุ้ยลุกขึ้นด้วยความหงุดหงิดตะโกนข้ามรั้วไปทางบ้านป้าพิมพ์เลี้ยงหมายังไงให้มันเงียบไม่ได้บ้างเหรอเนี่ยฉันกำลังฝันจะได้หวยตัวแดงๆแท้ๆป้าพิมพ์ที่ได้ยินเสียงป้าตุ้ยตะโกนข้ามมาก็รีบเดินออกมาขอโทษโอ๊ยขอโทษนะเจ้าจิ๋วคงเห็นเงาตัวเองสะท้อนในกระจกเลยตกใจแล้วก็เห่าเสียงดังน่าฉันก็กำลังพยายามกล่อมให้มันหยุดอยู่เนี่ย เจ้าจิ๋วเห่าเบาๆหน่อยเห็นไหมป้าตุ้ยเขาว่าเราแล้ว ป้าตุ้ยยังคงไม่พอใจหวยฉันหายไปแล้วนะป้าพิมพ์นี่ถ้าฉันพลาดรางวัลใหญ่ไปเพราะเจ้าจิ๋วฉันจะเอาไปปล่อยวัดเลยนะ ป้าพิมพ์หัวเราะแก้เขินอย่าโกรธเลยนะถ้าฉันฝันเห็นหวยอะไรจะบอกป้าตุ้ยทันทีเลยนะ ทั้งสองยืนคุยข้ามรั้วกันกลางดึกโดยมีเจ้าจิ๋วยืนเห่ายังสงสัยอยู่ข้างๆท้ายสุดป้าพิมพ์ ก็พาเจ้าจิ๋วกลับเข้าบ้านป้าตุ้ยก็ได้แต่หัวเราะกับความฝันที่โดนเจ้าจิ๋วปลุกจนขาดหายไป ถ้าพลาดหวยเพราะหมาฉันจะไม่ลืมเลยนะเจ้าจิ๋วป้าตุ้ยบ่นพึมพำแล้ว ก็เดินกลับเข้าบ้านไปนอนต่อในคืนนั้น ป้าตุ้ยกลับไปที่เตียงตั้งใจจะหลับอีกครั้งคราวนี้หวังว่า จะได้หลับยาวๆให้ฝันเห็นหวยที่พลาดไปแต่ในขณะที่กำลังจะเคลิ้มหลับเสียงโฮ่งโฮ่งโฮ่งของเจ้าจิ๋วก็ดังขึ้นอีกครั้ง ป้าตุ้ยสะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกครั้งคราวนี้ความอดทนแทบหมดป้าพิมพ์เจ้าจิ๋วเห่าอีกแล้วนะนี่มันรอบที่เท่าไหร่แล้ว ป้าพิมพ์เองที่กำลังเคลิ้มหลับเหมือนกันได้ยินเสียงตะโกนข้ามรั้วจากป้าตุ้ยก็รีบวิ่งออกมาคราวนี้ป้าพิมพ์มีท่าทีเหนื่อยๆไม่แพ้กัน โอ้ยฉันก็ปวดหัวกับเจ้าจิ๋วเหมือนกันไม่รู้มันเห็นอะไรถึงต้องเห่าทุกชั่วโมงแบบนี้ งั้นให้มันนอนหน้าบ้านเลยดีไหมจะได้เห่าให้สะใจไปเลยป้าตุ้ยพูดประชด ป้าพิมพ์ถึงกับหลุดหัวเราะออกมาถ้าป้าตุ้ยรับเจ้าจิ๋วไหวก็จัดไปสิ ทั้งสองหัวเราะกันเบาๆท่ามกลางเสียงเห่าของเจ้าจิ๋วที่ยังไม่หยุดแล้วป้าพิมพ์ก็ตัดสินใจพาเจ้าจิ๋วไปไว้ที่ระเบียงด้านหลังบ้านไกลจากบ้านป้าตุ้ยเผื่อว่าจะทำให้เสียงเห่าเบาลงหน่อย ก่อนเดินเข้าบ้านป้าตุ้ยแอบยิ้มถ้าคืนนี้ฉันฝันถึงหวยได้อีกจะไม่โทษเจ้าจิ๋วเลย แต่ในคืนนั้นเสียงเห่าของเจ้าจิ๋วก็ค่อยๆเบาลงไปป้าตุ้ยได้กลับไปหลับสนิท ในที่สุด และทั้งสองบ้านก็เงียบสงบลงบ้างทิ้งไว้แต่เรื่องขำขันของเจ้าหมาจิ๋วที่กลายเป็นหัวข้อพูดคุยระหว่างสองป้าในวันรุ่งขึ้น